ต้องภูมิใจนะครับผม
จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าเราขาดผู้นำองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นท่านนะครับเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถทุ่มเทเสียสละอย่างแท้จริง
สุภมงคลบูชาถ่ายเทพรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีท่านประธานในพิธีท่านก็ได้ซึมซับและเห็นบรรยากาศ
กว่าทุกปีและนานมากกว่าทุกปีด้วยนะครับจำนวนวันในการจัดนะครับ
วันนี้มีหลายภาคส่วนเลยทีเดียวนะครับที่นะครับก่อให้เกิด
วิชัยปัทมวิภาคนะครับ หรือพี่วิชัยที่น่ารักของพวกเราทุกคนนะครับ
เฮ้ยเอาเถอะเฮ้ยมีเรื่องแค่นี้เหรอวะ เฮ้ย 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 แกไม่เกี่ยว โอ้ย โอ้ย ระเบิดระเบิดเตรียมไว้ เตรียมไว้ย้ายมาเห็น ย้ายมาเห็น
หากคือเบา จน ก็ยัง